สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยฮานอยทุกท่าน คลิปนี้สิพามาเบิ่งแนวทาง <coughs> หวยฮานอยรอบปกติพี่น้อง ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้มี กระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารตัวเลข เมื่อเวลาแอดลงคลิป ผลหวยฮานอย วันที่สิบสามสิงหาคม น้อยรอบปกติพี่น้องออก สามศูนย์หกข้างล่าง เจ็ดสาม เจาะบ่ผ่านพี่น้องเจาะบ่แตกก็ต้องขอโทษขออภัย ส่วนซ้ายวิ่งซ้ายรูด ก็มาหก มาตัวนิน มาตัวนินเลยออกสามศูนย์หก มาตัวนินพี่น้องมาตัวเด่น <coughs> สำหรับคลิปนี้ แอดก็สิพามาเบิ่ง <coughs> หวยฮานอยรอบปกติประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมพี่น้องสิบสี่ สิงหาคม ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่าง เจาะสองตัวบนล่างก็จะมี สามแปด มีสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สายวิ่งสายรูดตัวเด่นกับสามเด่นสามรองสี่พี่น้อง ก็เหมือนเดิมแต่พอชอบตัวเด่นก็เอาตัวรองมาจับ อ่าก็จะได้ สามแปด เออตัวที่พี่น้องก็จะได้สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งอ่ะกับประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทางหวย ฮานอย หวยฮานอยรอบปกติ ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมพี่น้อง สมาชิก เอฟ ซี ถูกอกถูกใจ ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็สุขๆมันๆทุกคนครับ